One day trip อำเภอดอยสะเก็ดเจียงใหม่ วันนี้กินดีอยู่เหนือจะปาไปตามรอยที่เช็คอินสุดฮิตอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเจียงใหม่กัน เริ่มต้นเจ๊าๆเติมพลังกันที่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อศรีจันทร์ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นรสเข้มข้นเนื้อนุ่มลูกชิ้นแน่นน้ำซุปหอมกลมกล่อมอร่อยแบบบ่ต้องปรุงเพิ่มเลยเจ้า บอกเลยว่าไผมาดอยสะเก็ดต้องแวะที่นี่เนอะจากนั้นไปสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่วัดพระธาตุดอยสะเก็ดพระธาตุเก่าแก่กว่าพันปี องค์เจดีย์สีทองอร่ามตั้งตระหง่าอยู่บนดอย พระธาตุสวยเด่นตั้งแต่ตั้งขึ้นเลย ต่อด้วยการไปผ่อนคลายที่น้ำพุร้อนดอยสะเก็ดที่นี่มีตึงออนเซ็นแช่เท้านวดแผนไทยและไฮไลท์สุดฟินก็คือต้มไข่ในบ่อน้ำพุร้อนกินไปแช่เท้าไปบอกเลยว่า feel good สุดๆบ่ายๆนี้ปาไปเตียวแอ่วเล่นกันที่สวนทวีชลสวนพฤกษศาสตร์ขนาดใหญ่ที่มีตึงต้นไม้หายากเขาวงกตน้ำตกจำลองแล้วก็มุมธรรมชาติมากมายเหมาะกับการมาเดินชิลกับครอบครัวขนาดเลยเจ้า ปิดท้ายทริปด้วยวิวสุดโรแมนติกที่สะพานขาวเชื่อมใจเขื่อนแม่กวงสะพานแขวนสีขาวที่ทอดข้ามอ่างเก็บน้ำบรรยากาศสวยขนาด บอกเลยว่าต้องหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายรูปกันรัวๆจบทริป one day trip ดอยสะเก็ดบอกเลยว่าครบรสมีตึงอิ่มต๊อง อิ่มบุญผ่อนคลายและยังได้รูปงามๆคอนเทนต์สวยๆปิ๊กไปเพียบ
จะได้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกินดีอยู่เหนือเตอนะเจ้า ขอบคุณเจ้า